เดี๋ยว
เท่าไหร่เนาะ อันนะเห็นบอกว่าเฮ้ย เจ็ดแสนห้า
งามบ่
อ่าเอาเจ็ดแสนเนาะ เป็นผ่าเจ็ดแสนก่อน เดี๋ยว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  ขอบคุณ ว่าจะอยู่แบกอีกเลยป่ะ ฮะ อ๋อ บอกเลย
โอ้
มีลองอีกเด้
ต้องต้องต้องเช็คกันก่อนบ่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าคุยกันหน่อย
ทีมลุงหอมเป็นได้เหรอ
ฮะห้องนี้นะ
หนึ่งสองสาม
สอง ห้า
เอาพี่น้องตอนนี้กามาต่ออีกคลิปพี่น้องเลยเนาะอ่าตอนนี้ก็มาซื้อเตียง แล้วก็ซื้อที่ที่นอนซื้อเครื่อง อ่าเตรียมขึ้นบ้านใหม่เฮือนงามน้องเตี้ยเมื่อวันที่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะเอาได้กา ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดทุกคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเลยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคอยแนมมึงก่อนพี่น้องบ่มั่นใจเลยเนาะบ่เคยใช้ปานใดตัวนี้ เปิดระบบว่าเวียดน้ำเจ้า
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อ่า อ่า เบาแสนเพิ่นว่าราคาเท่าไหร่ก็อันนี้ ได้ถามไปค่าเพิ่นนี่แล้วเนาะ
เอ้าตู้ขึ้นมานี่
ขึ้นแล้วบัดนี้ เด้อเนาะสวัสดีเด้อ
เราซื้อเรื่อยอยู่
รุดรุดเลยเนาะท่าน เออสองเวทได้อยู่เอ้
แหมจะไปซื้อเนาะ
ยน้องโมมันจะตกใจเด้อ
เพื่อเปลี่ยนผู้ขายจ้ะ
เนาะ
ไปเด้อพี่น้องเนาะ
ว่าบุญเผยว่าเรื่อยอยู่ดิ
เออเอาเรื่อยอยู่
บอกกับกับผู้ซื้อกับเปลี่ยนใหม่เด้
ว่า
ผู้มาตอนนั้นหัวจ๊อกเนาะ เอาเอาแบบนี้ที่บริเวณเอา
นะ เออเอาแบบนี้แบบนี้
เอามันหนักง่ายเนาะ ไป
ว่าแพง สี่แสนเก้าเลย
เออ มามาเลือกเลือกกูดู ดูว่างามอยู่นี่เนาะ งามเลยเนาะ
งามแต่หูสูงหอมด้วยพี่
แบบแบบง่ายหรือแบบตั้ง
หงาย
ไงเลยละมั้งไงเนี่ย
มักหงายบ่
ไง
เออ
มาก็เด้อ
เดี๋ยวประตูต่อไปก็ยัง
เออ ต้องไป ต้องไปจากขอบโลก
แต่
เนี่ยข้อเข่าอ่ะ แล้วสารที่
ได้ครับเนาะ
เออได้อยู่
โอ้เด็กมือข่อยเกือบแตก
ผมมาก็คนลงเองนะบัดนี้เนาะ ผมมาก็ได้คนลงเองนะบัดนี้วะ
เอาได้งาม
เอองามเลยครับเอาตัวนี้ลง
เนาะ
งามเอาตัวนี้ลงว่า
เบิ่งก่อนอ่ะลงมาก่อนอ่ะ เอานี่คักเอานี่เลย
งามแตรูปจูบบ่หอมคือเก่าไอ้ที่
เอาตาคักกันนี่สิ
นี่นี่ตัวนี้ทางเลย
ฮะ บ่
ถามว่า
เอาอยู่ไป
เนาะ ได้บ่ ได้ครับ ฮะ เอาคนละข้าง ฮะ เออ ได้บ่
ได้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 
ได้เลยเนาะ
บ่ขึ้นให้พ่อบ่บัดนี้ บ่ขึ้นก็ได้เพื่อคนอื่นถึงเลือก มัดเลยบ่เฮ้ย
สองสองแสนแปด สองอันเท่าไหรเอ้ย
ไล่เบิ่งนะ
บอก ห้าแสนหกนะเนาะหกห้าแสนหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้ ยังเข้าบัดเนาะ เลยเข้าไปบ้านพ้น เข้าเนาะแบบนี้ได้บ่
มันก็ตกแล้ว
ฮะ
นี่มาข้างนี่ถิ่มลงข้างก็ได้นี่ ลงไปนี่ อืม พูดมาข้างนี่อีกว่า เอาคักได้บ่เฮ้ย
ลูกเดียวเนาะ ใกล้เนาะ
พ่อป่านชิเลนนะฮอดร้อยสองร้อยดิ เอาคักเอาคัก กันลุด
ลายคือว่าเด้
แดงเด้อผู้บ่าว
โอ้ยเนาะ
ไฟเลย
<laughs>
มีแต่ของแท้ทั้งนั้นเลยเนาะยืนก็ได้ ได้เนาะ
โอเคได้แล้ว
อ่าอันนี้ดิ
ใจหลายๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาคืนไว้คือเก่าก่อน
ฮะ
ตัวนี้เรือป้าที่เราบอก
ไหนก็ได้
มามามาคืนไว้เพิ่นก่อน
เออ
เดี๋ยวหน้าเพิ่นบรุษนี่ได้ เออ มาขอบใจขอบใจ
ไปสบัดที่นี่ อืม
เข้าห้านได้เข้าบ่เคย
ฮะ
เข้าเข้าห้านได้
ตลาดก็
เข้าตลาดบ่
เข้าตลาดกันบ่
ตลาดรถไฟนะ ตั้งตลาดแล้ววะ
ยังยัง
ยังยัง เลยทางมือเอื้อนมาเผยแล้วนี่แล้ว
บ่
บ่เห็นฉันแล้วตกตุยลงไป
ทางหอมบ่
เอออันทาง
ไป
เออ
สิ่งนี้หน่อยผมเพิ่นชัดจวดมาเลย
ทางคนปูน
โอ้อ้าไปเลยเนาะ
<laughs>
อ่ะไปละพี่น้องไปพ่อกันอยู่ตลาดซื้อข้าวบาทนี่ เข้าไปซื้อข้าวก่อนพี่น้องเลย อ่า นี่ดินี่ฮานนี่กันเนาะ
อ่าอันนี้มีใช่
โอ้
แต่ว่าไปไปห้านนั้นเนาะ
อ่าอันนั้นก็ได้
มันคืออ่ะตัวโก้อยู่กอมนี่
อ่า
<laughs>
<laughs> ไม่เอาหรอก เออเหยียบเครื่อง นี่นี่นี่ห้านนี้แหละห้านนี้แหละ อ่า
อันนี้บ่
นะ
อ๋อติบขาวหน่อยงามเนาะ
เฮ้ย
นี่
โอ้ตาดีเนาะ
ไปลงก่อนเข้าเรื่องเนาะ
โอ้ย
เข้าที่เข้าถาม
กู โดย
อ่า ห้าสิบโลเท่าไรเนาะ อ่านะเห็นบอกบอกเฮ้ย เจ็ดแสนห้า
ขาวงามนะ
งามบ่
อ่าเอาเจ็ดแสนเนาะ คุณผ่าเจ็ดแสนกอง เดี๋ยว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  ตอบเลย ว่าจะสิแบกอีกเลยป่ะ ฮะอ๋อ บอกเลย
โอ้ โหต้องต้องต้องเช็คกันก่อนบ่
พี่น้องอีกเด้ อ๋อโดยโดย
งามเขา
เดี๋ยวเข้าคุยกันหน่อย
อ่าเปิดรุ่นให้เด้
ไปเฮ็ดอันน่ะบ่
เห็นว่า
โดยโดยไปอ่ะซอยกับเจ้า
เอาก็เบิ่งอยู่ช่องเจ้านะ
โดย
บ่ช่องหยังคือเจ้า
เอา
เอาบ่เบิ่งอยู่กันไป
ช่องช่องอ้ายนะ
โอ้ช่องบ่าวต้าบ้านเฮา โดยโดย
เดี๋ยวเนาะ
ตัวนี้ห้าสิบเนาะ
โดยหัน
อ่าเดี๋ยวค่อยโจมก็ได้ว่าหยอกไปทีดอกเนาะ อ่า
สองสามสอง
ว้ายงบบ่หลาย เอาขึ้นเตียงเนาะเพิ่นเนาะ
มา
ถิ่มลงหอมเป็นได้เฮ้ย
ฮะ
ยี่ห้อนี้นะ
หนึ่งสองสาม
สอง นี่นะ
มึงค่อยบ่
แม่น
เออบ่เสียนะเงี้ยดู ฮัลโหล เอาได้ บนเข่ายังไงเขากล้องบ่ เข่าหมู
ข้าวเหนียว
เข่าเหนียวให้โอ
นะ ฮะ
้
เอาให้ว่า
เออให้
แม่น
เอาให้คือว่าไปบ้านนั่นเนาะเขาเจ้าตำเลย
แม่แม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่า
โดยขอบใจ
โดยโดย อ่าเพราะว่าบ่แสนว่าช่วงนี้ลงเลยได้มันสั่นเข่าเนาะเพราะว่าถ้าถามอยู่หกสี่คือว่ายังเจ็ดแสนห้าอยู่นะ เอาซื้อเข่าแล้วก็ติดเจ้าของน้ำละบัด
ลองเยอะฮะ
นี่ก็นักบ่นี่เนาะเบิด
ไอ้เด็กโล หกสิบพอดี
โอ้ยังหน่อยนึง
อ๋อมึงรู้หาบ่เผย
ขอยังหน่อยก็ว่าตานะ
เจ็ดสิบพุ่นจักว่าหน่อยนะ
ตัวน้อยเนาะ
ว่าเนียนได้บ่เบิ่เนียนได้
คันว่าพื้นกับนกอันนั้นนะ
โอ้
ข่อยเว้าแล้ว เออ
บ่ได้ทั้งเราทั้งส่งห้อง
บ่บ่เกี่ยวกัน
เอาตัวหมกได้ยาเลย
เออ ไปไปเดี๋ยวเนาะเอา
<laughs>
ใจลายเด้อ
ขอบใจเด้อ
ได้ลองไปไปงูจะละ
ข่อยอวยอยู่หน้าพุ่นละ
ไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวไป หาบ่อแซนเพิ่นก่อนบัดนี้
พุ่นละบ่หน่อยรถอยู่หน้าพุ่นละ
เงิน เดี๋ยวเงินบ่อแซนให้มายังเหลืออยู่สี่สิบพันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เตียง เตียงนะห้าแสนหกอ่า เข้าเจ็ดแสนพี่น้องเนาะต่อเพิ่นห้าสิบพันให้เพิ่นลดให้ <laughs>
เฮ้ยไปได้บ่เฮ้ย
อย่างว่าแล้ว
อายุมีซอยรัดคนเลย
คือเขียบเขาเขียบเขาเฮ็ดดิ ได้อีดอกได้อีดอก
ตลาดหลักแปด
นี่เด้บ่หน่วยรถกะ
นี่บ่นี่บ่
เดี๋ยวก็ได้
เนี่ยอือหือเพิ่นมาอวยนี่ชื่อเนาะได้อีดอกได้อยู่
แม่น
ได้อยู่ได้อยู่ไปสิอวยนำกันนี่ ออกมา อ่า
ไปมวยหนาพุ่นก็ได้ว่าตา
อ๋อนี่แหละ
อือหือ โอ้โห
ใกล้แพ้
นี่นี่เสียบ
อ่า
เนาะ
คิดว่าคนสิไปพุทธ จะเกินนะ
จะเกินนะดิ
ไปมาบ่เดียว
ของงัวเพิ่นบ่นี่
ฮะ
ลองเหยียบตะปูได้
ส่วนพักกับเจ้านะเอานี่มันต่ำเลย มันต้องถมอีกเนาะ
แม่น
เบิดบ่มีบ่รถข้างล่าง
ไปไป ยังแต่เป็นไงแล้วได้สองคนนะ
ไหน
ไปแล้วไปแล้ว
วิทย์แล้วบ่
นี่นะ
บ่ได้เห็นได้บัดนี้หัวกล้องมันลงเลย นี่แล้วเขาอัน
กำแพงนี่ก็อีกแล้วเนาะ
กำแพงนี่ก็โก้ยเนาะ
ยังนะ
เหมือนกันนะ
นี่แล้วแรงนะนี่
ยังนะ
เอ้า
แล้ว
เอ้า
เลยเฮ็ดพื้นนี่
ดิ้นยุบยุบบาดเอ้า
โอ้
หาเรื่องแล้วหาเรื่องแล้วฮะ
เอ้า การภาษา คือว่ารถเหยียบได้กิน
หาเรื่องแล้วนะโอ้ยรถยังไม่ไปใกล้กัน
เนาะ
สลาดเลยมาตัวนี้
เกินนะ เสียค่าทางค่าทางเยอะกันนี่
ปรับดิ
อืม อ๋อหลอกกระจกกระเจียวเนอะ โอ้
เต็มเพียบอยู่เนาะ
แกงควายแกงตาวเด้
ยังบ่เป็นตาย่านทำกิโลอึ่ง
เอออึ้งใช่
กิโลอึ่งยังบ่ช่วยเฮ็ดบวกเหรอ
ไอ้พวกกระโลงสองแสนห้าวะ
เฮ้ยแต่สองแสนห้าสองล้านห้าดิ
สองล้านห้า
เห็นว่าสองล้านห้า
แมน
มันจะเกินนะสองล้านห้า
เออ
สองล้านห้า
โลหนึ่งล้านห้าสองล้านห้า
ปา โทษแบบไม่ใช่เหตุ
ขนาดที่พ่อเจ็ดแสนนะบ่เผย
พ่ออะไร
แมนนี่พอโลหนึ่งเจ็ดแสน
เออโลหนึ่งเจ็ดแสน
โลหนึ่งละสองล้านผู้
แมน
เป็นญาตินะว่า
มือใครกล้ากินนะ
ผู้ชื่อ ผู้ชื่อกล้ากินอยู่มั้งเนาะ
ว่านี่แน่ข่อยก็ได้
คำว่าโลหนึ่งสองแสนนี่ก็ยังเออเพราะว่าหนึ่งสองล้านห้า ประเดี๋ยวเอาชื่อจ้า
มาพี่ได้มาถามเอาแสนพี่ได้เหรอ
เอาเสียลงมาแล้วป่ะ
นั่งอะไปเลย รถเข้าไปวัดก่อน เดี๋ยวเจ้าสิออกก่อนบ่พ่อใหญ่
รถลาย
หลายแล้วอยู่กูบ่เวียดแนมพุ่นเจ้า ไปพี่
มันแนมก็ได้ขานี่
ไหนบ่ มาเจ้า
ไป
อืมปึ๊บปึ๊บ
เอ้ย
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
ไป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 
เออ
จักแม่นใช้ได้อย่างเนาะ
เลขสอง ตัวเลขสองเลยเด้อพี่น้อง นี่แหละถามว่าเสียนเพิ่นก่อน จึ๊บ
ฮ่าเธอ
ทุเรียนทุเรียน
เดี๋ยวไปจุ้ยก้นรถแล้วนะ
อ่ะวันนี้ อ๋อ
จุ้ยตารถแล้วคักไอ้เนาะ
เออ
อ่า
เรื่องแบบทุเรียนทุเรียน
พุงหมอฮานอย
ไหนอ่าเบิ่งโทรหาว่าแสนนี่ก่อนพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าทาง พระอาจารย์เพิ่นบอกให้ซื้อทุเรียนหกหน่วยพี่น้องเนาะ
หกหน่วย
หกหน่วย อ่า นี่บ่ค่อยมีสัญญาณปานใด เรือลงไปรอเบิ่งถามว่าคือว่าแล้วบ่มีเงินซื้อเนาะบ่กล้าแล้วเนาะเงินนำบ่แสนเนาะ
โอ้ยเงินซื้อ
<laughs> อ่าถ้ารอเบิ่งพี่น้องเนาะอ่าทุเรียนอยู่ลาว อ่าว่าสิกิโลหนึงอ่าเท่าใดหมอนทอง หมอนทองอยู่ลาว
ขึ้นเนาะ ดับครึ่งคน เบียดเอ้ย
เฮ้ยได้อยู่บ่
บ่ได้
เราเข้าไปตลาดนี่นะพออยู่ในตลาดบ่มีสัญญาณ
เออ บ่
เอาโอเคเราออกมาก่อน บ่เสียนเพิ่นชื่อห้านลุงเนาะเพิ่นชื่อแล้วเพิ่นชื่อตัวพระเจ้าปอก อ่าเพิ่นชื่อตัวพระเจ้าปอกเนาะแต่ว่า แต่ว่าอยู่นี่นั้น กิโลละ แสนบ่ค่อยไปนะแม่นบ่ แม่นน่ะเนาะ
แม่นแสนสิบ
แสนสิบบ่
แม่น
อ่ากิโลละแสนสิบพี่น้องเนาะหมอนทองแสนสิบนี่ก็บังเด้อถ้าเป็นเงินบาท ที่ถือจักร้อยพี่น้องเนาะร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งหก หกสิบห้าเนาะไล่ร้อยหนึ่งหกสิบห้าจ้ะ สมมติว่า หกสิบห้าบวก โอ้ยบวกใช้บวกว่าบ่ใช่ อ่าประมาณร้อย ร้อยประมาณ ประมาณร้อยแปดพี่น้องเนาะประมาณร้อยแปดสิบอันนี้สองร้อยแต่มันถืออยู่แสนสามสิบเด้ ประมาณร้อย ประมาณร้อยปลายพี่น้องเนาะเบิ่งชาวว่า อ่า หกสิบ หกสิบห้า คูณให้จักร้อยห้าสิบ โอ้แห้งหลายคูณให้จัก ร้อยสิบ
คูณบ่ก็จะบวกอ่ะ
เออบวกเนาะ
บวก
เออเจ้าต้องคูณดิเออ
คูณคูณเนาะ คูณให้ร้อยซาว
เออ
อ่าเลย
อ่าบ่ถึง
เจ็ดร้อย
คูณบ่ถึงบ่ถึง วันนี้คูณให้ บ่ถึง โอ้ประมาณร้อยแปด ร้อยเจ็ดสิบห้าลองเบิ่งเนาะ ยังเกินอยู่พี่น้องเนาะ
ขึ้นเล็กน้อย
สิบหกสิบ
ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบบ่พอ
พอ
<laughs> สิประมาณ
หกสิบห้าหกสิบห้า
เอ่อเบิ่งเด้อหกหกห้าเนาะ อ่าหกหก อ่าร้อยเจ็ดสิบทวน อ่ะประมาณร้อยเจ็ดสิบนี่แหละพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งดีกว่า เพราะว่า เงินร้อยหนึ่งมันก็ถืออยู่ หก หกสิบ หกสิบหกหกเจ็ดพันนี่ได้เพราะว่าพันหนึ่งได้อยู่หกแสนห้าสิบเจ็ดพันได้เห็น สิประมาณร้อยแปดสิบบาทพี่น้องเนาะแต่เป็นเงินบาท ได้บ่แสนออกมาแล้วบ่ได้เนาะออกมาแล้ว โอเค ไปออกมาเลย ไปบ้านนี้พี่น้องเอ้ยพูดละอ่าไปเอาเครื่องลงเฮือนน้องเตี้ยเพิ่นน้องพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยโอ้
อ๋อ
ไปจะรถจักรเพลอใช่โอ้ไอ้บุญบ่
เห็นแล้วเนี่ย
เอ้ย
ไม่เด้อ
ไอ้บุญไอ้บุญ
มาเอาไผ
มาผู้เดียวแล้วตี้บ่
ว่าสองคันตัวคลิกเลย
นี่ดิอันรถไอ้คิดรถคลิกรถไอ้บุญ
เออ
รถแดงอ่ะรถตู้น้องเตี้ย
เตี้ย
เอ้ยจ้ะ
อืม
เอาเอาไปคงผักว่าเซน
อ๋อเอาเห็นก็เอาเนาะ หนึ่งก็เอา เอาเอา
มาดีเด้อพี่น้องเนาะ
แกพอจะไปหาซื้อใช่ไหม
ได้เอารถเขาอู่ไว้
โดยเขาอู้แล้ว
เห็นบ่เว้ย
เออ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 
อ่ามีเงินเติมน้ำมัน
พูดถามเพื่อนแถวเตี้ยพูด
แม่นบ่
เออ
เห็น โม่ได้ถาม
เอ้ย ทุเรียน อ่า เบิ่งเด้แลนให้กลัวจรวดเนาะ แลนให้กลัวจรวดไป วิววิว
ไปนี่ ไปนี่ เฮ้ย ของทางมาใช่
อ่า เห็นแล้วนะเนาะ อ่าได้ได้ได้
เอาเตียงมาเอาเลย
มามาขอเข้าได้บาทนี่
มามามาผู้ใดกล้ามใหญ่นะ
บ่ได้กล้ามไงพี่เด้อ คือคือไอ้บุญนี่นะ คือคือไอ้บุญนี่นะแต่เก่านี่
นี่นี่เอา
อ้าว ผู้นี้ได้ฮึกนี่
สบายดีเด้อสบายดี
โอ้
ถามเอา
เออ
มา
โอ้
ว่าเพิ่นเอา
เดี๋ยวมันเบาวะ
นี่ลงพอดี เตียงสองอันเลยเนาะ
สองอันเลย เออนี่ไม่ไม่เปื่อยเนาะ
เออ
เนาะเพื่อน
อ่ะเด้อจับเด้อบ่เฮ้ย
เพิ่นกั้นแบบระบบอันว่า นี่เนาะ
เอออ่าจับเด้อจับเด้อข่อยป้าได้เด้อบาทนี่
ครบมือเนาะ
เอาไปพุ่นบ่ไปพุ่นเลยบ่
ไป เออ เตียงลงก่อน ก่อนนะ นั่งเลย สบายดีเด้อฮอต้า
โดย
เนาะสบายดีสบายดี
เอาทุเรียนบ่
กุ้มกุ้มดิ
วันที่คือดังดีใช่บ่คือดังดีใช่บ่
คือบ่ได้ซื้อมากกันเนาะอ่า
ขึ้นสิบพันโลละแสนสิบบาทนี่เนาะ
ยัง
ทุเรียน
ทุเรียนบ่
อ่าเดี๋ยวพี่พี่พี่เข้ามาเลย
เอาโอเคฉันพี่น้องเลยเนาะจังใดก็คือสิได้จบคลิปก่อนบ่ตาเองก็ได้ ว่าเวลานาทีก็ยาวพอสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ เอาอุปกรณ์อย่างลงนี่ก็อ่าจัดแจงไว้เตรียมไว้มืออื่นมือฮื้อพี่น้องเนาะก็ อ่าแม่นละพี่น้องแม่นมือแท้ อ่าอ่ะโอเคพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย